สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราในรายการมะนงมะนอในค่ำคืนวันพุธกันอีกแล้วนะครับ
มาโนมาโน ดีเจผักชีค่ะ
ดีเจพี่ลูกดกครับ
ก็คือนี้ยังเล่าร้อนเหมือนเดิมเลยนะคะ
แน่นอนครับแล้วเราพอๆกับคำถามประจำรายการของเราในวันนี้ก็คือ
เมาอะไรทรมานที่สุด
เมาอะไรทรมานที่สุด
โอเค เรามาเริ่มที่เพลงแรกของเราเลยดีกว่านะคะ
ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิตคิดจะไหนถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้ประจำ
เมารักเมาใจ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากสุนทรภู่รับฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่ง
อ่ะมาเริ่มกันที่สายแรกกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องฮิปโปต้นไทรสีชมพูค่ะ
โอ้โหชื่อฟังดูก็รู้เลยนะครับว่าน่าจะแรงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 2,364 ปีค่ะ
โอ้โห
โอ้โหยอ่ะเรามาเข้า topic วันนี้กันดีกว่า น้องฮิปโปต้องใส่สีชมพูคะเมาอะไรทรมานที่สุดคะ
เมาแล้วไปกวนประสาทเจ้าถิ่นค่ะ
โอ้โหอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องวันนี้เลยหรือเปล่าคะ
ก็เกี่ยวอยู่นะคะแม่
อ่ะวันนี้มีเรื่องอะไรจะเล่าครับเล่ามาได้เลยครับ
โอเคค่ะหนูเดินไปพาเพื่อนสิบเก้าคนมาค่ะ แล้วก็
โอ้โหหนูใจเย็นก่อนเดี๋ยวพี่ขอสรุปสรุปหน่อยดีกว่าเวลารายการมีน้อย
โอเคค่ะหนูไปเที่ยวใช่ไหมคะสักพักก็คือขอแยกตัวมากับเพื่อนมาเต้นหน้าเวที
แล้วก็เจอพี่กระเทยกลุ่มหนึ่งค่ะนางก็มาว่าหนูแบบว่าว่าหน้าเวทีมันของนางแล้วพวกพวกพี่จะเมาด้วยแต่คือหนูก็นิดนึงหนูก็เต้นแข่งนางรับไม่ได้มันก็จิกมันจิกแล้วมันก็หยุมแต่นางก็ดึงเพื่อนหนูแล้วก็เมาเนาะแล้วทำแบบนี้ก็ไม่พอใจหนูก็เดินพวกกูเนี่ยมาเที่ยวมาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มาดื่มมาดื่มแล้วมึงมีปัญหาอะไรหนูก็ไปเรียกเพื่อนมาเลยค่ะมาเรียกเพื่อนเป็นสิบแปดคนหนูก็สู้ค่ะสถานการณ์ก็นัวมากใครดึงใครดึงแต่หนูอะดึงผมตัวต้นเรื่องไม่ได้กระจุกหนึ่งค่ะพี่
อือหือ อือหือ
แล้วสรุปแล้วเพื่อนเรากับเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สุดท้ายก็ไปจบที่โรงพักค่ะพี่ค่ะ คือเรามีกันยี่สิบคนเนาะแล้วแบบอีตัวต้นเรื่องก็คือกว่าตำรวจจะมาคือคีก่อน
การร้องไห้คางแตกตักตัวไปแล้ว สุดท้ายก็คือต่างคนต่างแยกย้ายค่ะจากคนเหมือนก็มาผู้ชายแยกย้ายค่ะ
อืมแล้วคือสรุปเนี่ยอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวหรือว่ามีคำถามอะไรอยากจะมาถามพวกพี่ไหมคะ
มีค่ะมีคำถามหนูจะถามว่าที่หนูทำอ่ะถูกไหมคะ
เฮ้ยพี่จะกุ้มหนูอยากถามใครหนูจิ้มมาได้เลย
อืมจิ้มเลย
เอาพี่ลูกก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้ยพี่ว่าหนูเนี่ยคือผู้กอบกู้ศักดิ์ศรีวงการกระเทยไทยนะลูก
นี่สิ่งที่ผิดนี่ก็อย่าไปยุเด็กมันค่ะหล่อนเอางี้หนูฮิปโปคะเอาเป็นว่าลูกสาวในฐานะที่ได้เป็นกระเทยทุยนะคะ
เอาเหรอ
ก็ขอขอบคุณที่หนูมากอบกู้ศักดิ์ศรีชาวเรานะคะ ในคืนของสุขุมวิท13แต่ว่าหนูฟังพี่นะลูกเหล้าเนี่ยมันจะทำให้เราขาดสติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอ่ะควรจะดื่มแล้วก็รู้
อืม
limit ของตัวเองอย่าให้ขาดสติ เพราะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงคะเป็นแบบนี้ไงคะลูกถึงหนูจะเจ็บน้อยกว่าฝั่งนั้นนะคะ แต่ว่าเห็นไหมว่ามันทำให้เกิดทั้งบาดเจ็บเสียเงินไปตั้งหมื่นนึงเสียเวลาไปโรงพักอีกแต่พี่ก็เข้าใจหนูนะ
แต่อันนี้พี่เห็นด้วยจริงๆนะเนี่ยเหล้าเนี่ยมันทำให้คนเราขาดสติจริงๆทั้งทำให้เกิดความรุนแรงไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยทั้งเสียตังค์เสียเงินเนี่ยทุกวันเนี้ยพวกพี่ไม่เคยตีกันเลยเนาะใช่ไหม
จริง จริงแกเข้าใจนะลูกเข้าใจเข้าใจ
ใช่ไหม เออ
ใช่ค่ะแต่ ไม่คิดใช่ไหมคะ
ยังยังอีกยังไม่สำนึกอีกกลับมาคบคนเพื่อนเนี่ยกลับมาคบกันใช่ไหมเนี่ย
ครบสามสิบสองทั้งยี่สิบคนเลยค่ะ
นี่นะดีนะเนี่ยที่ยังกลับมาคบ
อืม
ถ้าจังหวะชลมุนนะพี่แหละพี่ผักชีเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีใครฉุดไปเนาะเป็นเรื่องเลยนะ
เออ
เพราะว่าแบบพี่ลูกดก เดี๋ยวนี้เรารู้หน้าไม่รู้ใจร้อยพ่อพันแม่ใครจะทำยังไงเราก็ไม่รู้บางสายเคยโทรเข้ามา อย่างที่ดังๆที่เคยเข้ามาเนี่ยก็คือน้องเชอรี่ใช่ปะที่แบบว่าโดนหลอกไปทำไม่ดีไม่ร้ายคือลงศาลใหญ่โตนะตอนนั้นน่ะแล้วก็มีเรื่องน้องน้ำมุงที่โดนแบบโรคจิตตามกลับจากร้านเหล้า
อืม ใช่ใช่ นี่ที่อ่านเขานั่งอ่านคอมเมนต์เนี่ยมีคุณผู้ฟังหลายคนเลยเนี่ยที่เคยโดนประสบเหตุการณ์แบบโดนคุกคามเนี่ยไม่ว่าจะทั้งสายตาคำพูดและการกระทำเลยเนาะพี่ผักชี
อืม จริง จริงๆไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยอะไม่ว่าเพศไหนเนี่ยก็ต้องระวังตัวนะคะ
ใช่
save กันไว้เยอะๆเนาะอย่างที่บอกคนเรามันรู้หน้าไม่รู้ใจ
อ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของเบรกแล้วนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันก่อนเข้าพักเบรกไม่ใช่ก่อนจากกันก่อนเข้าพักเบรกเราจะลากันไปด้วยคำว่า
อ่า มา มาบูไฮค่ะ
มาบูไฮ
โอเค
ไปพักชมโฆษณากันสักครู่ครับ
โซจูทิปตราม้าลอย แอปเมาไลท์แอลเพียงขวดละ 20 บาท จำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
ดื่มไม่ขับกลับบ้านไม่โดนแม่ด่า ด้วยความปรารถนาดีจากสสส
โรงพยาบาลยันทำโรงพยาบาลเฉพาะทางตับ ตับแข็ง ตับอักเสบ มะเร็งตับ ตับ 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 ไว้ใจเรา เมาเมียนหมา ขนาดไหนแค่ดื่มเซฮิกก็กลับมาสวยเหมือนเดิม
ต่อกันที่สายที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อจริงชื่อเล่นอะไรคะ
นางสาวเงาะค่ะ ชื่อเล่นธรรมดาค่ะ
ครับคุณลำมนาอายุเท่าไหร่แล้วครับทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
22 ปีค่ะเรียนมหาลัยอยู่ค่ะ
อ่ะน้องรามนาคะเมาอะไรทรมานที่สุดคะ
เมารถนี่แหละค่ะ
น้องลำมนามีอะไรมาเล่าหรือแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังครับ
พอดีวันนั้นหนูเซียนเหล้ามากเลยค่ะ ก็เลยชวนเพื่อนไปกินเหล้าแถวเอกมัยที่ร้านที่เดิมค่ะ วันนั้นหนูก็ขับรถส่วนตัวไปกินกับเพื่อนสาวแล้วก็เพื่อนหญิงอีกคน
อืม
อืม
ขอไม่บอกชื่อนะคะไม่อยากอ้างบุคคลที่สามค่ะ
คือไปกันสามคนเนาะคือคือหนู เพื่อน A เพื่อน B
ใช่ค่ะ ก็ไปถึงประมาณสี่ทุ่มก็เช่าโต๊ะตามปกติค่ะ กินไปกันห้าขวดใหญ่ก็เริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ
อือหือ
ฮะถ้าขวดใหญ่นี่หนูดื่มหรือหนูสูบเข้าไปเนี่ย
หนูดื่มเนี่ยแหละค่ะตกใจตัวเองเหมือนกันค่ะ พอเห็นบิลก็หมดบัญชีไปอยู่นะคะ
หมดไปเท่าไหร่คะเนี่ย
สองหมื่นกว่า
โ
อื
ค่ะ
ห
มแพงเหมือนกันนะเนี่ย
ประมาณตีสองหนูก็ก็เริ่มเมาแล้วก็บอกเพื่อนว่าจะกลับก็คุยกันว่านั่งแก๊ปกลับหรือนั่งรถส่วนตัวกลับกันดีค่ะเพื่อนสาวก็บอกว่ามึงคะคอนโดมึงห่างแค่ห้าโลมึงจะนั่งแก๊ปหาใครคะซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่าเออใกล้มากถ้ามึงขับไม่ไหวกูขับเองตอนนั้นหนูก็เบอร์เบอร์ค่ะ
อืมอืม อ่าฮะ
ก็เออออนตามเพื่อน
ก็คือขับรถส่วนตัวกลับกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วของหนูเองมันชื่อน้องบูบี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ว่าจุดพีคมันอยู่ที่มอเตอร์ไซค์มันขับย้อนศรมา ซึ่งผู้หญิงที่เป็นขับก็ตกใจแรงมากเพราะแสงมันสะท้อนตาเสียงสุดท้ายที่หนูได้ยินก่อนภาพตัดไปก็คือ
อ้าว
อุ้ยกะละมังตกโถส้วมจิ้งเหลนจับตั๊กแตน
เพื่อนเดี๋ยวตกใจแรงและยาวเหมือนกันนะครับเนี่ย
จริงค่ะ
ตัดมาหนูก็ตื่นมาอยู่โรงพยาบาลแล้วอะค่ะ
อือหืออืมไปอยู่โรงพยาบาลเลย
เพื่อนสาวยัง คุยเรื่องประกันเพื่อนผู้หญิงบีก็นอนอีกห้องนึงอะค่ะ
โอ้โหแล้วน้องกับเพื่อนเป็นอะไรมากไหมครับ
หนูกับเพื่อนผู้หญิงแค่ฟกช้ำตามตัวค่ะหมอเลยให้นอนดูเช็คอาการแต่เพื่อนสาวไม่ได้เป็นอะไรค่ะ หนูก็นอนไปนอนโรงพยาบาลสองวันก็
หืม
กลับค่ะ
สองวันก็เอาเรื่องอยู่นะ
อืม
ตอนนี้สภาพรถเป็นไงคะ
ปุกเป็นรอยใหญ่อะค่ะ อารมณ์ประมาณมอเตอร์ไซค์พลังช้างอะค่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้เลยนะครับว่าอย่าลืมจนอย่าเมาจนลืมสังขารตัวเองนะครับจำไว้นะครับ
ค่ะแม่ปังปังปุริเย่ค่ะ ขอตัวไปให้อาหารแมวก่อนได้ไหมคะ
อ่าโอเคค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะกับสายสุดท้ายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการเรามโน
มาโน
มโน
ทุกวันพุธเวลา 21นาฬิกานะครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ